สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์แล้วก็กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับต้องว่ากราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ เป็นวันพิเศษนะครับเป็นวันพิเศษ ของช่องณัฐแทรกเตอร์อีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เรามีฉลองนะครับได้ยินข่าวแว่วๆว่า ขนส่งนะครับจะมาส่งโล่เงินนะครับวันนี้โล่เงินนั่นก็หมายความว่าณัฐแทรกเตอร์นะครับฉลอง หนึ่งแสน subscribe นะครับตอนนี้เราก็กำลังรอโล่เงินที่จะมาส่งเราที่หน้าบ้านนะครับกำลังรอแบบใจจดใจจ่อนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับที่ เราจะได้โล่เงินตรงนี้มานะครับก็ขอบพระคุณลูกค้า นะครับเพื่อนๆแฟนๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามชมนะครับในผลงานของณัฐแทรกเตอร์นะครับเราไม่ใช่ช่องความบันเทิงนะครับเราไม่ใช่ช่องขายรถยนต์มือสองนะครับแล้วเราก็ไม่ใช่ช่องที่ไปทำเกี่ยวกับคลิปคอนเทนต์อะไรต่างๆมากมายนะครับแต่สำหรับแสน sub นี้นะครับก็เกิดขึ้นเร็วมากนะครับช่องเราเกิดขึ้นประมาณสองปีนะครับสองปีในการทำ YouTube นะครับวันนี้ ก็มากราบขอบพระคุณลูกค้า แฟนๆที่ติดตามช่องรถไถมือสองอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับตอนที่โล่เงินมาถึง ลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โล่เงินที่ YouTube ส่งมาให้ ก็วันนี้ก็ เป็นวันที่ ภาคภูมิใจนะครับสำหรับช่องถึงแสนซับแล้วครับ อ่ามาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วโล่เงินมาแล้วไปเดี๋ยวไปว่างให้ผมนะครับ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับดู นะครับวันนี้ก็ ขอบพระคุณ YouTube นะครับกับลูกค้าผู้ที่ติดตามนะครับถึงแสนซับวันนี้ก็ มาแล้วครับของแท้นะครับ อ่า โล่เงิน อ่ะ ได้ถึงเทียเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งครับตอนนี้เราก็ได้โล่นะครับจากขนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็นะครับเบื้องหลังของการทำงานของณัฐแทรกเตอร์เรานะครับที่ขาดไม่ได้และก็สำคัญที่สุดที่ทำให้มีณัฐแทรกเตอร์วันนี้นะครับแล้วก็ทำให้มี รถไถสวยๆนะครับคุณภาพออกไปให้กับลูกค้าทุกวันนี้นะครับก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็นทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมช่างสีนะครับเดี๋ยวลงไป stop ไว้ก่อนลงไปดูทีมช่างช่างสีกัน อันนี้ก็จะเป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับก็ นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ลูกค้าทุกๆท่านนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับที่ปรับสภาพรถสวยๆนะครับไม่ว่าจะ จองมาแบบไหนนะครับที่เลยังไงนะครับ ทีมช่างก็จะอย่างนี้ครับ วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นทำงานกันนะครับก็จะประมาณนี้ครับการเก็บงานต่างๆนะครับก่อนที่จะมาถึงแสนซับอย่างนี้นะครับก็ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับบ่ได้เอาเหรียญไปแลกเอาเด้อพี่น้องนะครับอันนี้นะครับก็ด้วยการทำงานด้วยความขยันนะครับทำคลิปนะครับทำคอนเทนต์นะครับทำ ทุกๆอย่างนะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ ว่าสินค้าของเราเนี่ยออกไปแล้วสามารถไปช่วยพี่น้องชาวเกษตรกรได้นะครับ แบ่งเบาภาระพี่น้องชาวเกษตรกรได้ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ วันนี้ก็ถึงแสน sub นะครับ เราก็จะมาแกะนะครับ ชมโล่เงินนะครับตัดออกไปก็ได้ เราก็จะมาเปิดนะครับ โล่เงินพร้อมกันนะครับ ก็มันไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆนะครับสำหรับโล่เงินเนี่ยการทำ YouTube นะครับ อย่างนี้นะครับ จากแสน sub เออจากแสน subscribe นะครับแสน subscribe นะครับ ไปเป็นหนึ่งล้าน subscribe เพื่อเป็นโล่ทองเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ยากนะครับสำหรับการทำช่องนะครับอ่ะดูนะครับ เขียนชื่อนะครับ ส่งมาจากน่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลงนะครับ มาดูใกล้ๆมือกล้องนะครับ ลงนะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์โดยเฉพาะนะครับ ก็มีเพจอะไรติดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาแกะแกะดีนะครับ เป็นของที่มีคุณค่าที่สุดนะครับในการใช้งานนะครับ ก็โล่เงินนะครับก็จะมาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีใบนี้มาให้นะครับ คุณจำนวนติดตามคน คุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหม ผู้ติดตามคนที่ร้อยหลัก แล้วผู้ติดตามคนที่พันหลัก คุณจำได้แน่ๆ และรู้ว่าคุณต้อง คุณต้องจำผู้ติดตามคนที่หนึ่งแสนได้อย่างแน่นอนแฟนๆอาจพบกับช่อง YouTube รู้จักผ่านเพื่อนๆ หรืออาจเพราะเจอวิดีโอแนะนำของช่อง YouTube ไม่ว่าจะพบช่องของคุณอย่างไร แฟนๆ ก็ยังอยู่และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเพราะคุณมีผลงานที่โดดเด่นและแฟนๆ ก็ตื่นเต้นที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่คุณสร้างขึ้นมาและกำลังเจริญเติบโต เรารู้สึกยินดีที่ได้เห็นการเติบโตในชุมชนของคุณและภูมิใจที่จะได้เชิดชูความสำเร็จที่น่าประทับใจและบรรลุเป้าหมายของผู้ติดตามหนึ่งแสนคนคนของคนด้วยรางวัล Silver Silver ผมอ่านไม่ออกนะครับตัวนี้ <laughs> นะครับน่าจะเป็น Silver นะครับ เรารู้ว่าคุณมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องแชร์กับชุมชนและแฟนๆก็กำลังเฝ้ารอให้คุณมีส่วนร่วมและมอบความบันเทิงสนุกสนานยิ่งขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและสร้างสรรค์เราจึงอยากให้คุณสร้างสรรค์งานต่อไปสร้างสรรค์ชุมชนให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆและเราดูความสำเร็จรอดูความสำเร็จคุณต่อไปเรื่อยๆหนึ่งแสนได้ไหมหนึ่งหนึ่งแสนได้ไหมจะเป็นไรขอแสดงความนับถือนะครับก็จะมีลายเซ็นมาด้วยจาก ซี อี โอ นะครับ YouTube นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ โล่เงินนะครับของเราห่อมาอย่างดีนะครับ ก็ณัฐก็ขอขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆแฟนๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่แวะเวียนเข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ในช่องณัฐแทรกเตอร์ทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับ เย็นๆเราก็จะมีเลี้ยงสังสรรค์นะครับ ฉลองหนึ่งแสน sub กันนะครับ ขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมากครับ วันนี้แสน subscribe ครับขอบคุณครับ